คือตอนแรกอะคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสอนลงตัวของ Kali Linux บน Android แต่พอดีว่าผมไปเจอ Linux ตัวหนึ่งมาที่มันค่อนข้างจะลื่นแล้วก็สามารถใช้งานได้จริง ซึ่งมันจะลื่นแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับผม โอเคนะฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDIT นะฮะในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการรันตัวของ Puppy Linux เนี่ยบน Limbo PC Emulator กันนะครับผมซึ่ง Linux ตัวนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักนะฮะเพราะว่ามันเป็น Linux ที่ค่อนข้างเบาตัวของไฟล์บูตเนี่ยหาก็ค่อนข้างยากแล้วนะครับผมในอินเทอร์เน็ตเนี่ยกว่าผมจะหามาได้เนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรเลยเนาะตอนแรกผมก็จะทำคลิปรันตัวของ Puppy Linux เนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะแต่เนื่องด้วยผมหาตัวของไฟล์ Image ของตัว Puppy Linux ไม่เจอ และพอดีว่าวันนี้เนี่ยผมหาตัวของไฟล์ Kali Linux ที่เอามารันบนตัวของ Limbo พี ซี ได้เนี่ยแล้วผมดันไปเจอตัว Linux ตัวนี้เว้ยผมเลยถือโอกาสเอาตัวของ Puppy Linux เนี่ยมาทำคลิปนะครับผมซึ่งมันจะรันได้ดีแค่ไหนแล้วก็ลื่นแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูในคลิปกันนะครับ
หลังจากที่เราได้ดาวน์โหลดไฟล์ด้านล่างคลิปไปแล้วนะครับผมก็ให้ทำการติดตั้งตัวของ Limbo PC Emulator แบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะฮะ เมื่อเราติดตั้งมาแล้วเนี่ยให้เปิดตัวแอปขึ้นมานะ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็กดเข้ามาที่ None ตรงนี้นะฮะ จากนั้นกดไปที่ New นะครับผม แล้วก็ตั้งชื่อตัวของ Emulator ของเรานะ ผมจะตั้งเป็น Puppy Linux นะครับผม โอเค เมื่อได้แล้วเนี่ยให้กด Create ตรงนี้ไปนะฮะ ตรงนี้กด Cancel ไปนะครับผม จากนั้นเนี่ย User Interface เนี่ยให้เราเลือกตรงนี้นะฮะ ให้เป็นตัวของ วี เอ็น ซี นะครับผม ในส่วนของ ซี พี ยู แล้วก็บอร์ดเนี่ย อันนี้ก็เลือกไปตามผมเลยนะ อันแรกผมก็จะเลือกเป็นแบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก Machine Type เนี่ยจะเลือกเป็น พี ซี ส่วน ซี พี ยู Model เนี่ยผมจะเลือกเป็นตัวของ Core Duo นะครับผม ก็คือตรงนี้นั่นเอง ส่วน แรม เนี่ย อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ด้วยนะครับผมว่าเครื่องเราเนี่ยมี แรม เท่าไหร่นะ ผมจะเลือกเป็น ห้าหนึ่งสอง แล้วกันนะ ก็ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะฮะ ส่วน ซี พี ยู Core เนี่ยผมจะเลือกเป็นสอง Core แล้วกันนะครับผม Disk เนี่ยตรงนี้จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับผม หากใครต้องการจะติดตั้งตัวของ Puppy Linux เนี่ยก็กดสร้าง Disk ใหม่ได้นะครับผมตรงนี้นะฮะกดบวกไปแล้วก็กดตรง None นะฮะ แล้วก็กด New ไปนะครับผม แต่ผมแค่จะมารันให้ดูในคลิปนี้เฉยๆนะ ผมจะไม่ได้มาติดตั้งนะฮะ ก็เลยจะไม่ได้ทำการติดตั้งนะครับผม จากนั้นก็มากันที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกไปในส่วนของ ซี ดี รอม นะครับผม กด None นะฮะ จากนั้นน่ะกดเปิดไปนะครับผม แล้วก็หาไฟล์ ไอ เอส โอ ของตัว Puppy Linux นะฮะ ผมจะอยู่ตรงนี้นะฮะ กดค้างไว้แล้วกดเลือกไปนะครับผมแบบนี้ อันสุดท้ายเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นในส่วนของการตั้งค่า Network นะครับผม แล้วก็เลือกไปในส่วนของ Network ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวของ User ส่วน Network Card เนี่ยผมจะเลือกเป็นในส่วนของ พี ซี ไอ นะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง จากนั้นก็กด Run ได้เลยนะฮะ โอเคนะครับผมเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยให้กด enter ไปนะครับผมเผื่อใครยังไม่รู้วิธีการเอาคีย์บอร์ดขึ้นมานะฮะให้เราเนี่ยกดกลับไปที่ตัวมือถือของเรานะฮะ คีย์บอร์ดก็จะขึ้นมาแบบนี้กดที่คีย์บอร์ดนะฮะจากนั้นกด enter ไปนะครับผมหนึ่งครั้งกด enter อีกหนึ่งครั้ง จากนั้นกดกลับมานะฮะมันจะมีให้เรานะครับผมใส่ Y กับ N นะตรงนี้ให้เราใส่ Y ไปนะครับผม แล้วกด enter โอเคมันก็จะเปลี่ยนมาหน้านี้นะครับผมซึ่งเป็นหน้าของ user interface แล้วนะเราสามารถใช้งานได้จากหน้านี้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นการเลือกความละเอียดของหน้าจอนะใครจะเลือกเป็นแบบไหนก็ได้นะจากนั้นกดโอเคไปนะครับผมแบบนี้ โอเคจากนั้นผมก็จะกดที่ start ตรงนี้นะครับผมคือเมาส์มันจะบั๊กๆหน่อยนะฮะ มันก็มีเกมมีนู่นมีนี่ให้เราใช้งานนะผมจะลองในส่วนของอินเทอร์เน็ตก่อนนะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้ได้หรือเปล่าคือทุกคนผมเช็คอินเทอร์เน็ตไม่ได้อะมันไม่มีตัวของเบราว์เซอร์อะ ลองเช็คในส่วนของเกมดูบ้างเล่นอะไรได้บ้าง วิวก็มีตัวเล่นวิดีโอแล้วก็ X Bubble ลองดูนี่ก่อนเล่นได้หรือเปล่า อ่ะเผื่อใครต้องการจะติดตั้งในตัวของไฟล์ฮาร์ดดิสก์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยสามารถติดตั้งได้จากเมนูที่สองนะมันจะมีให้เราติดตั้งนะครับผมตรงเมนูสุดท้ายเนี่ยก็จะมี install Puppy hard disk แล้วก็เลือกไปในส่วนของ ยู เอส บี card ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่อยากจะติดตั้งก็ติดตั้งเลยนะฮะสามารถทำนู่นทำนี่ได้นะเพราะว่าอุปกรณ์ทูที่มีแถมมาให้เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม
โอเคนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการมาสอนการตัวของ Puppy Linux นะครับผมบนตัวของ Limbo PC Emulator หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมตอนนี้ช่องผมเนี่ยก็มีไลฟ์สดแล้วนะทุกๆวันเสาร์นะครับผมก็คอยติดตามกันด้วยนะยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมซึ่งจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถไปดูได้ครับผมในแท็บชุมชนผมได้โพสต์ตัวของคลิปใหม่ๆที่จะลงในแต่ละอาทิตย์ไว้ในแท็บชุมชนแล้วนะก็สามารถไปดูกันได้เนาะว่าอาทิตย์นี้มีคลิปอะไรกันบ้างนะครับผมก็บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ